สวัสดีตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ <coughs> ขอโทษนะ ตื่นมาก็คอแห้งนะคะ วันนี้ <coughs> ป้าส้มจะมาอัปเดต ต้นบัวบกโขดนะคะ ผ่านมาแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย ผ่านมาแล้ว 21 วันนะคะ ที่ตั้งแต่วันที่รับหัวน้องมา แล้วก็ ป้าส้มบ่ม แล้วก็ป้าส้มปลูก นะคะ รวมทั้งหมดตั้งแต่วันรับหัวมาจนถึงตอนนี้ ก็ 21 วันพอดีนะคะ มาดูความเจริญเติบโตของน้องๆนะคะ ต้นนี้น้องเขาเหมือนจะมีดอกนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เหมือนน้องจะมีดอก21 วันนะคะ สมบูรณ์มากเลย ใบเขาจะสวยกว่าที่แบบ ที่เพื่อนส่งมาให้ทั้งหัว หรือว่าป้าส้มจะไปทำรากเขากระทบกระเทือนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ใบเขาเหมือนมันจะเหี่ยวลงด้วยอ่ะ ป้าส้มคิดดูว่าจะตัดเขาดีไหม ให้เขาขึ้นใหม่ดีไหม แต่ว่าอันที่ป้าส้มเพาะเองเนี่ย อุ้ยเกลี้ยงนิดเดียว ใบเขาจะสมบูรณ์มากค่ะเพื่อนๆ ดูใบน้องนะคะ ดูความสมบูรณ์ของน้องนะคะ สวยไหม อันนี้ที่ใส่กระถางไว้นะคะ กระถางนี้ป้าส้มก็จะ เจาะถ้วยซุปอะไรพวกนี้ค่ะ นี่คือมุมที่ป้าส้มให้ช่วงบ่ายๆตรงนี้เขาจะได้แดดนิดๆนะคะ ตอนแรกป้าส้มเอาไปไว้ตรงนู้นศาลาไทย แต่ทีนี้ป้าส้มเอาไว้ที่ประตูทางขึ้นบ้านค่ะ ประตูเข้าบ้านป้าส้ม เพราะว่าช่วงบ่ายน้องเขาจะได้รับแดดดีนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จะให้ดูอีกต้นหนึ่ง ความจริงโต๊ะนี้ มันเป็นมาพร้อมตั้งแต่ซื้อบ้านแล้วไม่ได้ใช้อยู่ในห้องเก็บของป้าส้มก็เลยเอามา เช็ดทำความสะอาดออกมาตั้งไว้หน้าบ้านนะคะ ไว้วางต้นไม้ไม่ได้ออกไปไหนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ มีความสุขอยู่ที่บ้านเรานี่แหละค่ะ เดี๋ยวป้าส้มจะ ให้ดูดีกว่า สวยไหม อันนี้น้องเขารู้สึกว่าจะมีดอกนะคะ มีปิ่มปิ่มดอกด้วยนะคะ มีดอกพร้อมเลยนะคะ21วันค่ะ ฟอร์มใบเขาจะสวยค่อนข้างสวยนะคะ มันจะสวยกว่า ที่เพื่อนเอาให้มาทั้งใบใบมันไม่สวยแล้วอะค่ะแล้วมันก็ไม่แตกใหม่ ส่วนที่เราเอามาเพาะเองให้ใบเขาขึ้นอะ ฟอร์มใบเขาสวยมากค่ะเพื่อนๆ จะออกเป็นเหมือนสี เหมือนหัวใจอะเหมือนรูปหัวใจอะเอ้ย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 อย่าแตกนะอย่าแตกนะอย่าแตกนะ นี่ อันนี้เห็นไหมคะ โอ้ยยึกยักยึกยัก น้องจะมีดอกน้องเขาจะมีดอกด้วยเห็นไหมคะ อันนี้ใบน้องเขาจะเป็นรูปหัวใจนะคะ มีอยู่2ต้น3ต้นที่เป็นรูปหัวใจ นี่ค่ะ อันที่ใส่กระถางนะคะ ที่มันงอกตอนที่ป้าส้มบ่มไว้อะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สวยไหม สวยเนาะ ส่วนตรงมุมนี้ที่มันไม่ที่ตอนป้าส้มบ่มเขาแล้วเขาไม่แทงนะคะเขาไม่แทงตาดอก แต่ว่าตอนนี้เขาก็แทงเริ่มแทงแล้วค่ะเพื่อนเห็นไหมปิ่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 ม มีตาดอกทุกหัวนะคะ อันนี้ป้าส้มตัดต้นเก่ามันออก อันนี้ก็เหมือนเขาจะให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ดอกเหมือนกันอะโฟกัสสิคะกล้องขา ต้นที่มาพร้อมที่เขาส่งมันไม่สมบูรณ์ต้องตัดทิ้ง ส่วนอันนี้ก็เป็น บอระเพ็ดพุงช้างนะคะเพื่อนๆเห็นไหม มีตา โอ๊ย มันไม่โฟกัสอะ โฟกัสสิ นี่ เห็นไหมคะ มีตาปิมๆขึ้นมาแล้วบอระเพ็ดพุงช้างนะคะ ตรงนี้อีก นี่ ขึ้นมาแล้วค่ะ อันนี้ป้าส้มไม่ได้บ่มนะคะ มาถึงก็ปลูกเลย ส่วนที่อยู่มุมนี้นะคะ อยู่หน้าบ้านก็มี แล้วก็ มาตรงนี้นิดนึง ดูป้าส้มเอาใส่กระมัง กระถางนะคะ แต่ไม่ได้ใส่ดินเยอะนะคะ กระถางที่ดินที่ป้าส้มปลูกเหลือ แล้วก็ป้าส้มยังไม่มีกระถางมาให้เขา แล้วก็ ป้าส้มเอามาพักหัวไว้ตรงนี้นะคะ สองหัวนี้ยังไม่ปิ่มตานะคะ แต่นอกนั้นปิ่มตาขึ้นมาหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็ขึ้นมา 3-4 หน่อนะคะ ตอนที่ป้าส้มบ่มเขาไม่ขึ้นนะคะ เนี่ย ไอ้พวกนี้คือไม่ขึ้นเลย แต่ตอนนี้เขาเริ่มทะแยงขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ดูอวบอ้วนด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้ขึ้นที่หลังนะคะ ดูความอวบอ้วนของน้องเขา สวยไหม ช่วงนี้ก็ออกไปไหนไม่ได้นะคะ กักตัวอยู่บ้านก็คุยกับต้นไม้นี่แหละค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยว มาอัปเดตดูให้เพื่อนๆดูว่าเพาะมาได้ 21 วันว่าเขาสวยขนาดไหนก็นี่แหละค่ะเพื่อนๆ สวยไหม สวยนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ต้องขออภัยด้วยช่วงนี้ป้าส้มไม่มีคลิปทำอาหารลงเลยนะคะ เพราะว่ารถกับข้าวก็ไม่มาตลาดแถวโซนป้าส้มอยู่เขาก็ปิดตลาดหมดเลยค่ะ ตอนนี้ป้าส้มก็กินปลากระป๋องกับไข่กับมาม่าไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ทนดูคลิปต้นไม้ของป้าส้มไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปอาหารคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ